Top of the World วันนี้วันอาทิตย์ชวนเที่ยวประเทศญี่ปุ่นในช่วงดอกซากุระบาน และดอกวิสทีเรียยักษ์อายุกว่า 100 ปี ข้ามไปชมความงามของวิหารต่างๆ ที่อียิปต์ไม่ว่าจะเป็นห้องเก็บสมบัติของวิหารฮอรัสที่เอ็ดฟู และวิหารของเทพโซเบกที่คอมอมโบ ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.นะครับ ต้องขออภัยสำหรับเสียงที่แบบไม่ได้เก๊กหล่อนะแต่เสียงมันแหบเองนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับเมื่อวานนี้เราก็แสดงความคิดเห็นเต็มที่กับเรื่องคาสิโน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะว่าเราชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วยกับเรื่องคาสิโน แต่วันนี้เราพาไปเที่ยวกันแบบสุขใจกันแล้วพี่ตะเกิง ก็ ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยผมขออนุญาตตั้งชื่อว่า8กระบวนท่าพิชิตมังกรวัดเส้าหลิน <laughs> นะครับ ถ้าเพราะว่าจะไปตั้งชื่อว่า8กระบวนท่าปราบมารเนี่ยผมก็กลัวว่ามารชั้น14ที่ป่วยทิพย์เนี่ยจะนึกว่าจะไปวัดเส้าหลินจะไปปราบเขานะครับ
ที่คุณรู้ไหมว่า
ทุกท่านจากวัดเส้าหลิน
ผมไปนั่งดูนะ ฝรั่งนะเขาจัดอันดับ 50 หนังแอคชั่นที่แบบที่สร้างมาแล้วนี่นะ
ครับ
ถือว่าเข้าขั้นคลาสสิกของโลกนะดีที่สุดของโลกนะ
ครับ ครับ
หนึ่งในจำนวนนั้นเนี่ย ก็คือ วัดเส้าหลิน ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับวัดเส้าหลิน ซึ่งสร้างตั้งแต่เมื่อปี 1974
ครับ
โดยชอบราเดอร์ คือโบราณมากอะ
ผมต้องไปหามาดูแล้วเพราะว่า
อยู่ใน Netflix มี
ชื่อเรื่องอะไรนะ
ชื่อว่าห้องฝึกวิทยายุทธห้องที่ 36 ของเส้าหลิน
ไปแล้วเรา search ใน Netflix จะ search ว่า
search ว่าเส้าหลินนั่นแหละ
ภาษาไทยเลยนะเพราะว่าเจอแน่นะเพราะว่าคือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งทุกวันนี้เนี่ยยังนอนอ่านหนังสือกำลังภายในอยู่
ครับ
เราต้องบอกว่าหนังสือกำลังภายในเนี่ยมากกว่า70%เนี่ยเวลาพูดถึงสำนักต่างๆต้องพูดถึงวัดเส้าหลินเพราะเส้าหลินเนี่ยถือเป็นผมจะพูดอยู่เรื่อยๆเป็นหนึ่งใน8สำนักบู๊สำนักใหญ่ของยุทธจักรนะครับมันก็จะมีเส้าหลินนี่น่าใหญ่ที่สุดแล้วแหละแล้วก็บูตึงงอใบพักยาจอกไล่ไป8สำนักใหญ่ของฝ่ายธรรมะ
นี่ ห้องที่ 36 ของเส้าหลิน
โอเคเดี๋ยวไปหาดู
เนี่ยเรื่องนี้แหละ ติดอันดับผมเลยบอกเฮ้ยติดอันดับได้ไงเป็นแอคชั่นเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกๆ
ครับ ครับ
ที่นำเรื่องของเส้าหลินเนี่ยออกสู่สายตาฝรั่งเพราะมันสร้างมาแล้วเนี่ยประมาณเกือบ50 ปี
ผมต้องไปหาดูละเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมไปหาดูได้ชื่อ The 36 Chamber of Shaolin นะครับผมไปหาดูเรื่องนี้นะครับแล้วก็ คือจะบอกเท่าไหร่ทั้งปวงคือในทริปที่เดินทางไปเที่ยวซีอานลั่วหยางที่จะเดินทางกับคุณกนกเนี่ยคือเป็นทริปเนี้ยนอกจากเป็นทริปตามรอยพระนางบูเช็กเทียนฮ่องเต้หญิงองค์เดียวที่ยิ่งใหญ่ด้วยของประเทศจีนแล้วยุคของพระนางเนี่ยรุ่งเรืองมากผมยังถือว่าเป็นเส้นทางตามรอยจอมยุทธด้วยเพราะว่าถ้าใครที่อ่านหนังสือนิยายจีนหรือนิยายจักรๆวงศ์ๆของจีนนี่แหละ นิยายจีนเนี่ยก็จะพูดถึงเส้นทางนี้เยอะเพราะว่านิยายจีนจำนวนมากเนี่ยจะไปพูดถึงเรื่องราวสมัยราชวงศ์ถังซะเยอะ เพราะราชวงศ์ถังเนี่ยเขายาวนานสองวัดเส้าหลินเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ก่อนสมัยราชวงศ์ถังเรื่องราวของยุทธจักรจะเกิดขึ้นในช่วงของราชวงศ์ถังค่อนข้างเยอะไม่ใช่แค่เรื่องของพระนางบูเช็กเทียนเท่านั้น
อ่า ครับ
เรื่องของสนมของหลานของพระนางบูเช็กเทียนก็คือหยางกุ้ยเฟยซึ่งโด่งดังมากๆเนี่ยก็เกิดในยุคราชวงศ์ถังอย่างราชวงศ์ชิงคนก็จะเริ่มรู้จักกันก็ในเรื่องของหมัดเบาหวงเฟยหงอย่างเงี้ย <laughs> ก็เกิดในยุคที่ ผมครึ่งศีรษะยุคของแมนจู
ครับ
ใช่ไหมครับก็คือยุคของราชวงศ์ชิงแต่ว่าเรื่องราวยุทธจักรส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดในยุคของราชวงศ์ถังนะครับซึ่งเชิญชวนนะครับทริปนี้เนี่ยก็เหลืออีกเพียงแค่1ใน3ตอนนี้เราขายไปแล้ว2ใน3 เราจะออกเดินทางกันในช่วงที่ดอกโบตันกำลังบานเต็มที่เลย
ครับ คือเรารับ3คนตอนนี้เราขายแล้ว2คน
ไม่ใช่ <laughs> เรารับทั้งหมดเนี่ย100 คน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราขายไปแล้วประมาณ70กว่าคนเราก็จะต้องการรับอีกประมาณ1ใน3ประมาณ30คนนะครับ
ครับ ครับ
เรียนเชิญที่ไปด้วยกันนะครับเราเรื่องเส้นทางนี้มีเรื่องราวเรื่องเล่าให้พูดคุยกันสนุกสนานแล้วที่สำคัญคุณกนกแกเป็นคนที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์ชาติจีนมาก
ครับ
แกจะจำขนาดผมเป็นคนที่นอนอ่านนิยายจีนทุกคืนแต่บอกว่าผมยังจำชื่อตัวละครในประวัติศาสตร์ไม่ได้เท่าคุณกนกเลย
คุณกนกเนี่ยแกโพสต์เรื่องสองแง่สามง่ามทั้งคืนแต่แกจำชื่อประวัติศาสตร์จีนได้หมดเลย
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องสองแง่สามงามอ๋อ
ผมก็จะบอกว่า
คนจับประดนจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ ใช่ไหมเปล่าโอ้ยคือคุณสันติสุขยิ่งไม่เป็นอัลไซเมอร์ใหญ่เลย
คือผมจะบอกนะปกติเนี่ยเฟซคุณกนกคุณดูอยู่ในรายการทีวีเนี่ยคุณไม่ได้ฟังเรื่องแบบนี้หรอกต้องไปฟังที่เมืองจีน
ใช่เพราะในทีวีมันเป็นทางการอย่างสมัยก่อนเวลาผมอ่านข่าวเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่เคยเห็นผมในรูปแบบที่สนุกสนานสัปดนเลย <laughs> เพราะว่ามันจะต้องเล่าเรื่องเกี่ยวกับข่าวเราก็จะโฟกัสในงานที่ทำแต่ตัวจริงเนี่ย ผมบอกเลยว่า เมื่อคุณกนกคุณธีระคุณสันติสุขเนี่ยเป็น3จอมยุทธในวงการเลยทีเดียวนะครับก็นินทาคุณกนกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับชวนไปเที่ยววิวสวยๆกันครับที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ไปไหนดีเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวนี้
เดือนเมษาเป็นเดือนที่ใครๆก็อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเพราะเป็นช่วงที่ ดอกไม้บานที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ดอกไม้ที่ขึ้นชื่อคือซากุระเราจะไปเที่ยวกันทริปแรกที่อยากจะเชิญชวนเนี่ยคือไปเที่ยวในเส้นทางโตเกียวนางาโน่แล้วก็ยูซาวะแต่ว่าเราไปในเมืองนี้อาจจะคุ้นชื่อนะแต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวเราเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นๆเขาเท่าไหร่ก็อาจจะมีที่ซ้ำกับคนอื่นบ้างแต่มีที่ที่แปลกกว่าคนอื่นบ้างอย่างเช่นเราไปดูสวนซึ่งเป็นสวนโบราณซึ่งถือว่าเป็นสวนที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์การตกแต่งสวนญี่ปุ่นที่สวนยาคุชิอิเกะอย่างเงี้ยนะครับเราไปเที่ยวอันนี้อยู่ในเมืองมาจิดะซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเมืองเหล่านี้เลยแต่ว่าเราพาไปเที่ยวในจุดที่ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมล้ำค่าของการจัดสวนของเขา
อืม
เราไปเที่ยวปราสาทมัตสึโมโตะคนใครๆก็ไปเที่ยวกันแต่ช่วงที่เราไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดอกซากุระเนี่ยมันบานสวยสะพรั่งรอบปราสาทมัตสึโมโตะแล้วแถวย่านมัตสึโมโตะเนี่ยพืชพันธุ์ทางเกษตรเขาที่ขึ้นชื่อที่สุดเนี่ยกินแล้วจี๊ดขึ้นสมองเลยเนี่ย
วาซาบิเหรอ
คือวาซาบิ <laughs> นะครับเพราะเราก็จะไปฟาร์มวาซาบิด้วยกันด้วยนะครับแล้วทริปนี้เนี่ยนอกจากไปดูซากุระสวยๆมันได้2บรรยากาศพี่จะเกิง
อืม
เราจะไปที่ยอดเขาในเมืองเล็กๆนะครับก็คือบนยอดเขานั้นเนี่ยมันยังมีหิมะอยู่เราจะไปเที่ยวสกีรีสอร์ทในช่วงเดือนเมษายนครับคุณผู้ชมซึ่งเดือนเมษายนเนี่ยมันเป็นเมืองที่ที่อื่นอากาศเขาอบอุ่นแล้วแต่พอเราขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยเราได้ไปเล่นหิมะ
อืม
ไปสัมผัสหิมะได้ไปเล่นหิมะไปสนุกสนานกับกิจกรรมของฤดูหนาวว่าผมบอกว่าไปเที่ยวเมษายนแต่ได้บรรยากาศของการเล่นหิมะด้วยเราจะไปบนยอดเขาที่เมืองยูซาวะ
ครับ
นะครับซึ่งอยู่บนยอดเขาสุดท้ายเราก็จะมาจบทริปกันที่โตเกียวให้ได้ช้อปปิ้งกันที่ชินจูกุก่อนกลับบ้านทริปนี้นี่ออกเดินทางต้นเมษายนครับวันที่4ถึง10เมษายนช่วงนั้นก็จะมีวันหยุดวันจักรีอยู่ด้วยก็เดินทางกันทั้งหมดเนี่ย7วัน5คืนนะครับนั่นเป็นทริปแรกทริปที่2ต้องบอกว่าเป็นทริปที่อันนี้เป็นทริปพิเศษสุดๆจริงๆพี่ตะเกิงเพราะว่าตารางกำหนดการท่องเที่ยวเนี่ย ผมไม่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยตัวเองเพราะว่าเป็นทริปที่เราร่วมมือกับ องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองนิโกะจังหวัดโทชิงิแล้วตอนที่คุยกันเนี่ยเราก็ขอให้องค์กรส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเขาช่วยวางเส้นทางแบบเจาะลึกจังหวัดโทชิงิให้เราเลยเพราะเราจะไปเที่ยวจังหวัดโทชิงิแบบเจาะลึกแบบเจ้าถิ่นท่องเที่ยวของจังหวัดนั้นน่ะเขาจัดเส้นทางให้เราเลยแล้วให้เขาเลือกโรงแรมที่พักสบายเพราะที่สำคัญเนี่ยโรงแรมเนี่ยมีออนเซ็นทุกคืนเป็นโรงแรมที่สบายมีออนเซ็นสวยๆมีธรรมชาติสวยๆและให้เขากำหนดวันมาด้วยว่าวันที่เราจะไปเนี่ยจะต้องเป็นวันที่ดอกวิสทีเรียบานเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
full bloom คือบานเต็มที่ที่สุดดอกวิสทีเรียเนี่ยเป็นดอกไม้ที่เวลามันบานนะพี่เธอ
อืม
โหมันสวยระยะเต็มไปหมดแล้วต้นวิสทีเรียที่สวนอาชิคางะที่จะไปเนี่ยมันเป็นต้นวิสทีเรียที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นอย่างต้นใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นกันในภาพเนี่ยมันเป็นต้นวิสทีเรียที่อายุถึง 150 ปีนะพี่เกิดคือวิสเทเรียจะบอกว่ามันจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยเป็นไม้ตระกูลถั่ว คือไม้เลื้อยไอ้ต้นที่มันไม่ได้เป็นร้อยกว่าปีเนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นไม้เลื้อย เราก็จะเดินลอดซุ้มของวิสเทเรีย ซึ่งเป็นซุ้มที่สวยงามแต่ไอ้ในความที่ต้นวิสเทเรียที่อายุเป็นร้อยปีเนี่ยจากพืชตระกูลถั่วที่เป็นพืชล้มลุกเนี่ยมันเป็นเหมือนถั่วในเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อ่ะ
อืม
มันเป็นถั่วต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ย้อยออกมา เป็นต้นซึ่งมันก็จะสวยงามมากนะครับแล้วโดยเฉพาะถ้าไปในช่วงที่ full bloom จริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าตื่นตามาก
สีม่วงม่วงใช่ไหม
ต้นวิสเทเรียมันมีหลายสีแต่ไอ้ต้นที่เป็นต้นใหญ่ยักษ์150 ปีเนี่ยมันสีม่วง แต่ว่ามันจะมีทั้งสีขาว สีชมพู สีเหลือง สีม่วง คือไปดูแล้วทุกคนจะทึ่งอ่ะแล้วโดยเฉพาะถ้าไปที่สวนแห่งนี้ไปแล้วแบบจะทึ่งจริงๆว่ามันใหญ่ต้นมันเป็นต้นนี่คือต้นถั่วเหรอเพราะมันเป็นต้นไม้ตระกูลถั่วซึ่งสวยงามมาก
ฮะ นี่ถ้าใครจอง4ทริปคุณจะลดราคาไหมซากุระยูนานซากุระญี่ปุ่นวิสทีเรียญี่ปุ่นแล้วก็โบตันที่ลั่วหยาง
ใครๆก็รู้
นี่ติดกันหมดเลยนะเดือนเดียวเนี่ย
ว่าทั้ง
ดอกบานหมดเลย
Around the World และวิสเทเรียไม่เคยลดราคา ครับเพราะว่าเราเน้นคุณภาพเราไม่ได้เน้นราคาครับถ้าจะมากับเราเนี่ยเน้นคุณภาพที่ดีนะครับเน้นความสนุกสนานนะครับแล้วก็เน้นว่าต้องสมราคา แต่ทริปนี้พิเศษจริงๆครับเพราะว่าเป็นทริปที่ผมให้ทางญี่ปุ่นเนี่ยทางองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาเนี่ยช่วยร่างกำหนดการให้ทีแล้วก็มาดูเอามาเลือกเรื่องอาหารอาหารให้มันเข้ากับคนไทย
ครับ
แต่ว่าโรงแรมเขาเป็นคนจองให้อะไรต่ออะไรให้ แล้วก็ช่วงที่เราไปจะได้เข้าไปเด็ดสตรอเบอรี่สดๆรับประทานกันด้วยนะครับไปเที่ยวกันครับที่ญี่ปุ่นกันในช่วงที่สวยที่สุดที่ดอกไม้บานเต็มที่นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าพี่ตะเกิงมีเรื่องราวมาเล่าจากอียิปต์ใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าปีนี้เราจะวางแผนจัดอียิปต์เนี่ยสัก2ทริป
อืม
เพราะว่าพอปีละทริปเนี่ยนะ
ครับ
คนก็บอกเมื่อไหร่จะจัดอีก
อ๋อแต่อียิปต์นี่เป็น signature ของเราเลย
นะฮะเดี๋ยว
นะครับ
พักสักครู่ครับ
พักกันสักครู่ครับ
ผมพาทุกท่านเข้ามาที่ห้องเก็บทรัพย์สมบัติของฟาโรห์นะครับเป็นฟาโรห์ของราชวงศ์ปโทเลมีซึ่งสืบอำนาจมาจากอเล็กซานเดอร์มหาราชแล้วก็ได้สร้างห้องนี้ไว้ที่วิหารเอ็ดฟูนี้หรือว่าวิหารของฮอรัสนะครับเพื่อที่จะเก็บสมบัติเก็บทองคำเก็บเพชรนิลจินดานะฮะ ห้องนี้สร้างอย่างแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ สลักสลาผนังเป็นภาพของผู้คนกำลังถือเพชรพลอยเครื่องมีค่าของบรรณาการต่างๆ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทั้งด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง Line @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่2นะครับกับ Top of the World นะครับญี่ปุ่นเนี่ยเป็น เมืองที่คือไปแต่ละฤดูเนี่ยมันก็จะสวยงามแบบแตกต่างกัน Around the World เราก็จะพยายามจะเลือกไปในเมืองที่สวยที่สุดในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาอย่างเช่นดูซากุระเนี่ยเราก็เลือกว่าคือซากุระมันก็บานแต่ละเมืองไม่พร้อมกัน
ครับ
ดอกวิสเทเรียที่เราพูดถึงไปเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยมันก็จะบานในช่วงเวลาที่แตกต่างกันแต่ละปีมันต้องมาดูการพยากรณ์แต่ละปีมันก็ไม่ตรงกันทีนี้พี่ตะเกิงพูดถึงเรื่องอียิปต์
อียิปต์แต่ก่อนจะอียิปต์เนี่ยขอกลับไปไอ้หนังกังฟูหน่อยดีไหม
พี่ จะมาว่าเจ้าหลินนี่ก็เหรอพี่ครับ
เออเพราะผมเพิ่งไปเจอว่าไอ้หนังที่เราพูดกันเนี่ยห้องที่36ของวัดเส้าหลินเนี่ย
The 36 Chamber of Shaolin
คือเส้าหลินเนี่ยเขามี35ห้องไว้ฝึกกังฟูต่างๆคนที่จะสำเร็จการศึกษาเรื่องกังฟูเนี่ยต้องผ่าน35ห้อง
อืม
ทีเนี้ยไอ้ห้องที่36เนี่ยคนที่ผ่านมาแล้วบอกว่าจะขอเปิดห้อง36เจ้าวาดถามว่าเปิดไปทำไมห้อง36ก็มันมีอยู่35ห้อง35เนี่ยสงวนไว้สำหรับพระภิกษุของวัดเส้าหลิน
อ๋อ อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าจะขอเป็น36นะเพื่อฝึกวิทยายุทธให้กับคนภายนอกด้วยนะแต่ว่าหนังเรื่องนี้มันถูกแนะนำโดยเควินติน
อืม
ตารันติโนซึ่งสร้างหนังเรื่อง Kill Bill แล้วก็หนังเขาได้รับแรงบันดาลใจจากพวกหนังกังฟูนะแล้วก็กลายเป็นคนสร้างหนังที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็แนะนำหนังเรื่องนี้ออกมาคือเขาไปคัดหนังกังฟูเก่าๆเป็นแบบ masterpiece ในยุคแรกๆมันก็เลยดังขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมว่าทุกท่านไปดูหนังกังฟูเก่ากันถ้าไม่ดูนะไปดูที่เมืองจีนเดี๋ยวเอาไปให้ดูที่นู่น
ต้องไปเที่ยวทริป ที่ไปกับคุณกนกครับเพราะว่าทริปที่จะไปกับคุณกนกเดือนเมษายนนี้เนี่ยเราไปเที่ยววัดเส้าหลินของจริงได้ไปเห็นต้นไม้ยักษ์อะที่เขาฝึกพลังดัชนีกันอะ
ครับ ต้นสน ครับ
จิ้ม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 กันจนกระทั่ง
ต้นแปะกล้วยมั้ง
ทุกวันนี้มันยังเป็นรูแบบเป็นรูแบบให้นิ้วทั้งนิ้วสอดเข้าไปได้อยู่เลยไปเที่ยวกันครับโดยเฉพาะคอหนังกำลังภายในเนี่ยต้องไปเที่ยวเส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องของบูเช็คเทียนอย่างเดียว
ครับ
ทีนี้พี่ตะเกิงนอกจากเรื่องประวัติศาสตร์ของประเทศจีนเนี่ยประวัติศาสตร์อียิปต์
คืออียิปต์เนี่ยเราก็พูดกันไป หลายรอบแล้วนะเพียงแต่ว่ามันมีอยู่2มหาวิหารที่เวลาล่องเรือผ่านแม่น้ำไนล์ไปเนี่ยเราจะต้องขึ้นเที่ยวคุณวิเยียนคงจำได้ที่แรกเนี่ยก็คือเอ็ดฟูมันจะมีมหาวิหารซึ่งสร้างในสมัยของราชวงศ์พโทเลมีซึ่งเป็นราชวงศ์ที่เป็นทายาทของอเล็กซานเดอร์มหาราชและก็เป็นราชวงศ์สุดท้ายคลีโอพัตราก็อยู่ในราชวงศ์นี้แหละแล้วก็วิหารแห่งนี้เนี่ยก็สร้างขึ้นมาเพื่อบูชาเทพเจ้าฮอรัสและหลังจากนั้นเนี่ยจะพาทุกท่านไปที่มหาวิหารคอมออมโบซึ่งมันเกี่ยวเรื่องการต่อสู้กันระหว่างเทพฮอรัสกับโซเบกซึ่งเป็นเทพเจ้าจระเข้
ราชวงศ์ อืม
ที่นั่นก็มีพิพิธภัณฑ์จระเข้ที่เอาจระเข้มาทำมัมมี่เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆตอนแรกนึกว่าถูกตีหัวก็ว่าผ้าพันไว้
เอาผ้าพันเป็นมัมมี่
เป็นจริงๆเป็นมัมมี่ซึ่ง น่ากลัวมาก
น่ากลัวกว่าชาละวันอีกเหรอพี่
ผมว่าน่ากลัวเพราะว่า เขานอนตายมา 2,000 ปีอ่ะ
เป็นมัมมี่จระเข้ใช่ใช่ใช่
ยังแบบมีผ้าพันอยู่เลย จนดำไปหมดแล้วก็ตัวเล็กๆก็เป็นมัมมี่ไปหมดนะปลายปีนี้กับต้นปีหน้าเนี่ยนะฮะธันวามกราเนี่ยถ้าเรา จัดทริปไปเที่ยวอียิปต์นะฮะก็ชวนทุกท่านไปนะรับรองว่าสนุกจริงๆนะเชิญครับเชิญชมคลิปครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วิหารเอ็ดฟูนะครับหรือว่าวิหารของเทพเจ้าฮอรัส ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยของ ราชวงศ์โทเลมี ที่เป็นทายาทหรือนักรบของอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับก่อสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ถวายสักการะเทพเจ้าฮอรัสซึ่งเป็นบุตรของโอซิริสนะครับนี่คือมหาวิหารที่ได้รับการรักษาไว้เป็นอย่างดี ถัดจากวิหารคานะนะเพราะว่ามีความสมบูรณ์อยู่ภายในมาก เป็นวิหารที่มีเรื่องราวมากมาย เสา หินข้างใน ยิ่งใหญ่มหาศาลนะมีห้องเก็บสมบัติมีการบอกเล่าเรื่องราวเป็นเหมือนแอนิเมะนะเป็นเหมือนการ์ตูนเป็นเหมือนภาพเขียนที่เล่าเรื่อง ความเป็นฮีโร่ของเทพเจ้าฮอรัสอยู่ภายในนะครับนี่คืออีกเมืองหนึ่งที่พวกเรามาเที่ยวกันครับ ฝาผนังที่ เป็นเหมือนแอนิเมชันนะฮะเขียนสลักบอกเล่าเรื่องราวของการต่อสู้การผจญภัยของเทพเจ้าฮอรัสในการลงเรือ ออกไปต่อสู้กับบรรดาผู้ที่เป็นศัตรูของพระองค์นะฮะ
ผมพาทุกท่านเข้ามาที่ห้อง เก็บทรัพย์สมบัติของฟาโรห์นะครับเป็นฟาโรห์ของราชวงศ์ปโทเลมีซึ่ง สืบอำนาจมาจากอเล็กซานเดอร์มหาราช แล้วก็ได้สร้างห้องนี้ไว้ที่ วิหารเอ็ดฟูนี้หรือว่าวิหารของฮอรัสนะครับเพื่อที่จะเก็บ สมบัติเก็บทองคำเก็บเพชรนิลจินดานะฮะ ห้องนี้สร้างอย่างแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ สลักสลา ผนังเป็นภาพของผู้คนกำลังถือ เพชรพลอยเครื่องมีค่าของบรรณาการต่างๆนี่คือความ เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับ เป็นห้องมั่นคงที่สวยงามมาก ครับผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วิหารคอมอมโบนะครับซึ่งเป็นวิหารที่สร้างขึ้น ถวายให้กับเทพฮอรัสและก็เทพโซเบก เทพโซเบกนั้นก็คือ เทพเจ้าแห่งจระเข้นะฮะเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ชั่วร้ายส่วน เทพฮอรัสนั้นก็คือมีศีรษะเป็นเหยี่ยวเป็นฮีโร่ว่างั้นเถอะฮะระหว่างเทพกับมารก็มาอยู่รวมกันที่ มหาวิหารแห่งนี้นะครับที่นี่เนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามีหลักฐาน ทางสมัยโบราณนะครับทั้งปฏิทินที่ทำการเกษตร เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านการแพทย์ที่ใช้ในการทำมัมมี่และก็รักษาชีวิตผู้คนนะครับรวมทั้งเรื่องราวของคลีโอพัตราที่ 7 ซึ่งเสด็จมาสปานะบำรุงผิวที่นี่ ด้วยน้ำนมลานะซึ่งในสมัยนั้นเชื่อว่า บำรุงผิวได้ดีที่สุดมหาวิหารหรือว่าวิหารแห่ง คอมมโบนั้นน่าสนใจมากท่านที่มาเที่ยวที่นี่นะฮะก็จะได้พบกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ภาพที่แกะสลักบนฝาผนังบอกเล่าเรื่องราวของการขึ้นสู่อำนาจขึ้นสู่ความเป็นใหญ่ ของเทพเจ้าของคิงนะฮะ ติดอยู่ตามผนังทุกแห่งสวยงามมากครับและที่นี่ เป็นเรื่องราวของ เทพแห่งความดีและก็มารซึ่ง มนุษย์ทุกผู้คนก็ต้องพึ่งทั้งสองเทพ ความเชื่อในสมัยโบราณนั้น ช่างเหมือนกับ เรื่องราวในชีวิตประจำวันของพวกเรานี้เหมือนกันครับ ที่เราจะต้อง สักการะผู้ที่ทำความดี แล้วก็ จ่ายสินบนคนที่ทำไม่ดี เพื่อไม่ให้มายุ่งกับเรา
Look at the first level, the first inscriptions in the top. In that line starts by the sun figure. It's the day number. Horseshoe, it's number 10. Two horseshoes will be 20. A piece of sugar cane, like a bar, it's number 1. Two of them here, it's number 2. All of them in one day, it's the day number 22.
ตรงนี้เราจะมาดู วิธีการใช้เครื่องมือ แพทย์ในยุคแรกๆของอียิปต์นะมีการจารึกไว้ที่นี่ ที่คอมอมโบ เกี่ยวข้องกับการ ใช้เครื่องมือในการทำมัมมี่ แล้วก็เป็นรากฐานการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการผ่าตัดรักษาผู้คนด้วย
They think it's more healthy and more
จากุชี่ของ คลีโอพัตราที่ 7 ใช้น้ำนมลา เป็นบ่อ สร้างมาตั้งแต่สมัย 2,300 ปีที่แล้วนะ โดยชาวโรมัน และก็กรีก เพื่อที่จะ วัดระดับน้ำ เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ และก็สร้างรูปร่างของบ่อเนี่ย ให้เหมือนกับสัญลักษณ์แห่งชีวิต ของชาวอียิปต์ เราเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์จระเข้นะฮะนี่คือจระเข้มัมมี่ ที่ทำเอาไว้เป็นจำนวนมาก ภาพแกะสลักเกี่ยวกับเรื่องของ การจัดการกับจระเข้ ในยุคโบราณ
ครับเป็นเรื่องราวของอียิปต์ซึ่งทุกที่รอบโลกตามชื่อ Around the World เลย
ครับ
ทุกที่ล้วนมีเรื่องเล่าเรื่องราวมีเรื่องให้น่าที่จะไปเที่ยวไปค้นหาเราไปเที่ยวทั้งหมดทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเป็นจีนตามรอยบูเช็คเทียนไปสเปนที่เราจัดในเดือนพฤษภาคม
อืม
เดือนเมษายนเราไปเที่ยวทางตอนใต้ของฝรั่งเศสที่เขาเรียกว่าริเวียร่าไปประเทศโมนาโค
ครับ
มอนติคาร์โลซึ่งเป็นเมืองที่มีคาสิโนเหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีคิดในการมีคาสิโนเขาไม่เหมือนเมืองไทย <laughs> นะครับซึ่งเราก็วิจารณ์เรื่องคาสิโนเมืองไทยไปเยอะพอสมควรแล้วไปเที่ยวกับ Around the World มีทั้งสาระความรู้สนุกสนานแล้วที่สำคัญเราไปเที่ยวทุกที่ทั่วโลกเพราะทุกที่มีเรื่องเล่าให้เราไปเที่ยวกันครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เราพบกันเวลา 10:25 น.นะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ